เราไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่เกิดมาจนตอนนี้อายุ สามสิบ ปีแล้วครับ ช่วยตัวเองตลอด ถ้ามีภรรยาเนี่ยแบบนี้จะมีปัญหาหรือเปล่าครับ
โอ้ปัจจุบันก็คือการแต่งงานนะคะ ก็ฝ่ายชายแต่งงานช้านะคะ
อืม
แต่งงานเร็วก็มีแต่ส่วนหนึ่งแต่งงานช้าฝ่ายหญิงก็แต่งงานช้า งานแต่งงานบางทีไปก็เจ้าบ่าวสามสิบอัพละสี่สิบก็มีนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นก็
ค่ะ
แน่นอนก่อนที่จะมาแต่งงานนี่ก็คงผ่านการช่วยตัวเองมาก่อนนะคะ
อืม
ทั่วไปการช่วยตนเองมีประโยชน์ก็คือรู้จักรู้ใจตนเองนะคะ รู้จุดเร้า
ค่ะ
รู้จักรู้จักจุดเสียวตัวเอง และก็เป็นการจำลองสถานการณ์การมีเพศสัมพันธ์นะคะ เพียงแต่มีการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยนะคะ เราต้องเอาใจอีกฝ่ายหนึ่งด้วย เพราะการช่วยตัวเองอาจจะไม่ต้องเอาใจใคร
อืม
เอาใจตัวเองอย่างเดียวนะคะ ดังนั้นก็คือส่วนใหญ่การที่มีนะคะ มีการช่วยตัวเองมาก่อนก็จะทำให้มีเพศสัมพันธ์ราบรื่นขึ้น แต่เพียงแต่ว่าเรามีอีกคนมาอยู่ด้วยละนะคะ
ค่ะ
เราก็ต้องเอาใจอีกอีกคนหนึ่งด้วยว่าเขาชอบอะไรนะคะ แล้วก็มีการเล้าโลม คือถ้าเราช่วยตัวเองเราจะไม่ต้องเล้าโลมตัวเองมากนะคะ ไม่ต้องเล้าโลมผู้อื่นมาก อันนี้เราก็จะต้องรู้จักรู้ใจอีกคนด้วยนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะไม่มีปัญหานะคะ นอกจาก
ค่ะ
มีเหมือนกันที่ติดกันช่วยตนเอง แล้วก็นะคะ ความหนักเบานะคะ รู้ตัวเองว่าหนักเบาชอบอย่างไร อันนั้นก็นะคะ ก็ต้องบอกคู่ของเราว่าเขาเราชอบเช่นนี้ ก็คือการสื่อสารกันเนี่ย ก็จะทำให้การมีเพศสัมพันธ์หรือมีครอบครัว มีคู่ครองราบรื่นนะคะ
อืม
รักคืออะไร